เฮ้ย นี่เราจะเป็นรุ่นพี่เต็มตัวกันแล้วเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว ทำไมอ่ะ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ ที่ศาลายา มีงาน Open House
นี่เราจะเข้าเรื่องนี้กันเลยเหรอ
เอางี้ที่ศาลายา มีคณะไหนบ้าง เดี๋ยวพาไปดู
ปีนี้จะทำให้หัวใจคุณพองโต
นี่ คณะวิศวกรรมศาสตร์
เฮ้ย คณะวิศวกรรมศาสตร์
ใช่ ตรงนี้คณะบริหารธุรกิจศาลายา
อ่า คณะบริหารธุรกิจศาลายา
อะ
เฮ้ย นี่ไง คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ
เฮ้ย รู้ได้ไง นี่ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
อ่า คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ใช่ นี่นี่ คณะศิลปศาสตร์ศาลายา
อ่า คณะศิลปศาสตร์ศาลายา
ใช่
เฮ้ย นี่ก็ โอ้ยเหนื่อยอ่ะ เฮ้ย จะว่าไปก็มีแต่คณะที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะเนี่ย น้องๆจะเลือกกันได้ไหมนะ
เลือกได้ดิ ขนาดเราอ่ะ ยังเลือกได้เลย
คณะเหรอ
มีรู้
เฮ้ย ถ้าไม่มา คงเสียดายน่าดูเลยเนาะ ว่าไหม
มาเหอะ อยากเจอ
ว้า
แล้วมาพบกันที่งาน Open House นะครับน้องๆ
แปดนาฬิกาถึงเก้านาฬิกา ลงทะเบียนและรับของที่ระลึก
เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เยี่ยมชมและเข้าร่วมกิจกรรมของคณะและกิจกรรมภายในงาน
แล้วมาพบกันนะคะ บ๊ายบาย